สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาไหว้พระที่วัด วัดอะไรนะ สุวรรณคูหานะครับผม ก็คือ นักท่องเที่ยวก็คือเยอะมาก แล้วก็พาคุณพ่อคุณภรรยากับ คุณคุณแม่มาเที่ยวกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆดูก่อน เราค่อยเข้าไปดูในถ้ำ นี่ตรงนี้เขาจะเป็นริมน้ำแล้วมั้งเนี่ย อันนี้มีตลาดโซนตลาดใช่ไหม นี่อันนี้จะเป็นโซนตลาดนะครับผม ซื้อของได้ ถ้ามาแล้ว โอเค เฮ้ยมีลิงด้วยแม่ข้างในอ่ะ มีนกด้วย
อืม โอ้โหนกเพียบเลย
มันแต่ง เจอมันแต่งตัวมาเดี๋ยวเราถ่ายแค่ครึ่งตัวพอ
<laughs> อ่ะถ่ายได้
ตุ๊กตา ตุ๊กตานี่เยอะมากเลยนะ นี่มันมีแบบนี่เหรอเลี้ยงลิงเหรอ โอ้ยังครับ อุ้ยนกพิราบเต็มเลย
อืม
อืม นี่จุดบนนี้
นี่เหรอเลี้ยงนก
ใช่ จุดให้อาหารลิงกับอาหารนก นกพิราบนี่เต็มมาเนี้ย อุ้ยเขาแบบคุกคีกันได้เลยเนาะ ให้อาหารลิงตรงเนี้ย ดูนี้ครับต่างชาติที่มาเที่ยวให้บริการ นี่เลี้ยวขวาไปเธอถ้าไปไหว้วะ อ่า โอ้ สวย หมายถึงฝรั่งอะสวย <laughs> โอเคทางนี้ จุดให้อาหารลิง โอ้เขาใส่กับลิงอะเขาแบบ อันนี้เราก็จะเดินไปตรงที่ไหว้พระนะครับ คุณแม่ หันหน้ามาดูหน่อย ไปเธอเดินไป แต่เขาแบบ ที่นี่เขาแบบคุกคีดีมากเลยนะลิงอ่ะเนาะ นกพิราบเขาก็เลี้ยงได้ นี่บรรยากาศ แต่คนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ แสดงว่าวัดวัดเขาเป็นวัดขึ้นชื่อของจังหวัดพังงาเลยวะ
ไว้รองเท้ามันดังอืมน่าจะเป็น
ไหนอะเสียงอะไรลิงเหรอ อุ้ยเธอมีไก่ป่าด้วย <laughs> ไก่บ้านไก่บ้าน
ดูหุ่นก็รู้แล้วว่าไก่บ้านไก่ป่า
ไม่พ่อมันไม่ได้ไก่บ้าน มันคือไก่เขา เพราะว่ามันอยู่ที่เขา อันนี้นกพิราบนี่ว่ามันนกพิราบอย่างเงี้ยนกพิราบเขา แต่ถ้ามันอยู่แถวบ้านเราก็จะเป็นนกพิราบบ้านไง แต่ถ้าอยู่ อยู่ข้างนอกอยู่บนเขานกพิราบเขา
ต้นโพลอย
นี่ไงเขาจะเป็นบอกว่าโบราณสถาน กับต้นโพร้อยปี แล้วก็ไปห้องน้ำ
นี่ไงต้นโพเนี่ย
นี่ไหนอ่ะ นี่เหรอ อันนี้จะเป็นต้นโพร้อยปี อุ้ย
นี่มันต้นลิ้นจี่ไม่ใช่ต้น
เออใช่ไหม
หอมหมื่นลี้ไหมลูก
ใช่ไหม อันนี้ต้นอะไรพ่อ
ต้นอะไรพ่อ
ใหญ่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ถามว่าต้นลิ้นจี่ไหมต้นใหญ่ซะแล้ว
ต้นลำไยพ่อบอกนี้
อ๋อต้นลำไย
ว่าหูมีปัญหา ก่อนหาหมอท้องหาหมอหูก่อน
อันนี้อะไรนะ
ต้นอันนั้นน่ะ
อันนี้จุดตรงที่เราจะไปไหว้
ตาม
ครับ
แมลง
ฮอลแลนด์
อยากไปฮอลแลนด์
ผมว่าตอนนี้ประเทศประเทศอันนี้ตอนที่ไทยนะ ไม่ใช่ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ไม่ใช่ฮอลแลนด์ว่า
อืม เสียตังค์ไหมในค่าเข้าอ่ะ เธอระวังโดนพี่เขาด้วยนะ
อ๋อเสือ
เสียก็ยี่สิบบาท ไม่เป็นไรเราเข้าไปด้วย
คนไทยฟรี
อ๋อ คนไทยฟรีเหรอ
กำลังอ่าน
เฮ้ย เขาบอกว่าห้ามเดี๋ยวนี้ก็เข้ามาในวัดแล้วนะครับ ก็จะมี เอ้ย เข้ามาในถ้ำไม่ใช่วัด มันก็เป็นวัดนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูเข้าไปข้างในนะครับผม นี่เปลี่ยนบรรยากาศนะทุกคน แล้วก็จะพาพ่อมาไหว้นี่เขากำลังเดินไปข้างหน้านะ มืดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเป็นกล้องสดนะจ๊ะ นี่นะครับมีคนต่างชาติเยอะเลย แล้วก็ ครับ โอเคได้ครับ ไปครับผม แล้วก็จะมีโซนตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำบุญนะครับผม หยอด หยอดเหรียญ แล้วก็เสียง เสียงใบเซียมซี อันนี้ก็จะมีตรงทำบุญนะครับผม ก็คือกรวดน้ำนั่นเองนะครับทุกคน นี่ครับผม วันนี้ก็จะมี คือเดินเข้ามาก็คือมีวะ มีพระให้สักการะทุกองค์ ทุก ทุกที่เลยนะ ทุกแถว ทุกที่ ทุกองค์ ไปครับ ทุกย่างก้าว ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมีบันไดให้เดินขึ้นนะเนี่ย
แม่หนูก้าวขึ้นไม่ต้องจับก็ได้นะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ระวังปวดขา
เก่งแล้วเนี่ย
โอ้ย
ระวังปวดขาเหรอ
แม่สาวกระโปรงแดง
เออสาวอีเขียน
เฮ้ยตาม
สาวเขียน
<laughs> ครับ
ทางบ้านตามเรียกตัวอะไรอีเกียป่ะ
มียังอ่ะอีเกีย
เนี่ยบินอีเกีย
ไหนอีเกีย ไหนอ่ะ
โอ้ตกแล้ว
มีไหมอ่ะ
มันบินอยู่เมื่อกี้
ถ้าตัวเล็กก็อีเกีย แต่ถ้าตัวใหญ่ก็ค้างคาว
อืม
แต่เมื่อคืนผมเห็นค้างคาวด้วย แต่ผมไม่ทัก
Я просто рецепт уже делал шестьдесят да.
ตรงนี้จะเป็นโซนนั่งถ่ายรูปกับนกพิราบ แต่ถ้าใครใครแพ้ ใครแพ้ตัวมันอะเอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
รีบไปนะเดี๋ยวมันขี้ใส่หัว
แต่แพ้อีเกียมัน กินขี่มันน่ะป่วยเลยเด้ นู่นเดินเข้าไปข้างในอีกดิ นี่คือประวัติของที่นี่นะ ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู น่าจะเป็นประวัติของที่นี่แหละคิดว่า น่าจะได้ประมาณนี้ที่ชัด
รัชกาลที่หก อันนี้อะไรทรงทรงเสด็จ
เราเดินเข้าไปดูข้างในไหมเดี๋ยวผมเดินเข้าไปข้างใน
มาแล้วต้องเดินไปดูก่อน
ใช่แม่รออยู่นี่นะ เดินเข้าไปข้างในนิดนึง
แม่มาแล้ว
ใช่ นี่เราจะพาทุกคนเดินเข้าไปข้างในแต่คุณแม่กับคุณ จูนเขาจะอยู่ข้างนอก ระวังนะพ่อ อันนี้จะเป็นโซนเขาย้อยเหรอใช่ไหมเพราะว่าเขาถ่ายไว้ไง ไปขึ้นไปดูกันดีกว่า มันน่าจะเป็นแค่เขาย้อยเฉยๆมั้งเนี่ย ไปครับผมเดินครับทุกด้านก้าวครับ เดินไหวไหมอะพ่อ ดูระวังนะเนี่ยมันเป็น เขาทำพื้นเอง เขาทำทางเอง โอเคเราเดินขึ้นมาขึ้นสูงๆแล้ว แล้วเราก็จะถ่ายลงไป เดินขึ้นมาอย่างนี้เหนื่อยเนี่ย นี่ครับผมเหมือนเขาเป็นเขาใหญ่เขาย้อยนะทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ไปพ่อจะถึงแล้วเดี๋ยวรอ เนี่ยมันเป็นเขาย้อยหมดเลยนะ ข้างใน เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนรอแป๊บหนึ่ง โอเคจะถึงแล้วครับ เราเดินขึ้นมาแล้ว ว่าข้างบนเขามีอะไร เราก็จะมาพิสูจน์ให้ดูว่า มันก็คือถ้ำสุดแค่นี้ แล้วก็จะมี ไม่มีอะไรเลย ก็จะเป็นลวดลายไม่รู้ว่าเขียนอะไรกันหรือเปล่า เอาจริงนะที่ดีๆเขา คือธรรมชาติเขาสร้างขึ้นน่ะ ก็ไม่ควรที่จะมาเขียนนะ <laughs> เอาจริง เพราะว่าดูจากนี้น่าจะลายมือ นี่นี่นี่ เห็นไหม เขียนยังสิ บอกเลขวะ หรือว่าขึ้นมาแล้วต้องเขียนทุกคน กระนาบุแมนนะ ใช่ไหมพ่อ
หืม
ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าให้เขียนนะถ้าเกิดเขาเกิดจากธรรมชาติ
ธรรมชาติอะไร เขียนนี้
หรอ นี่จุดข้างบนคือขึ้นมาจะเป็นแบบนี้เลยทุกคน ไปเดี๋ยวลง โอเคเดี๋ยวลงไปถ่ายรูปหน้าวัดอีกที หาอะไรกินด้วย สุดแค่นี้นะครับข้างบน ขึ้นมาแล้วแล้วก็จะลงไปแล้วแบบรวดเร็ว เมื่อกี้ขาขึ้นไปขึ้นไปแล้วแล้วก็ลงมาใหม่ ถ้าทุกคนถามว่าเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคืออะไร เราก็จะตอบไปว่า ลองขึ้นไปดูเองนะ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นตรงเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย เขาก็จะเอาหินมาวางแล้วก็จะมีนาคราชสอง องค์นะผม ไปเดินขึ้นครับ แล้วก็จะมีตรงโน้น ซูมให้ดู ว่าเป็นฤาษี แม่อยากรู้ไหมว่าข้างบนมีอะไร โล่งชะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ใช่นี่ให้ดูวิวแค่นี้พอ
เธอบันไดขึ้นมานี่ก็เก่งแล้ว
วิวบรรยา วิวบรรยากาศถ้ำๆ นายมาอยู่ตรงนี้นานยัง เฮ้ย เราไม่มีอาหารให้หรอก จะเดินเข้ามาหาเราว่า เดินอ้อมต้นเสาแล้ว